นะครับ แล้วก็ปิดท้ายไว้ให้โอวาทครับ ส่วนของสมาชิกของเฮาก็เชิญครับ
ครับ ขอกราบคุณยายชวีวรรณดำเนิน คุณตาปอฉลาดครับ ผู้เป็นประมุขประธานในพาลูกหลานสักการะบูชาเทพเทวดาไหว้ครูในมื้อนี้ครับ พร้อมทั้งขอกราบพ่อเอะ ยายสวยแม่แตนพ่อจิ๋วพ่อนายกชาชวาน อาจารย์เงาะ อาจารย์สายฝนมนต์สวรรค์ แม่ๆทุกท่านที่มาร่วมบุญมื้อนี้ครับ พร้อมทั้งขอสวัสดีทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกคนครับ พรอันใดดี อันใดประเสริฐพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ให้แล้ว แล้วมื้อนี้เฮาทำดี มันก็สิเป็นสิ่งที่ดี สิมาเว้าในเรื่องส่วนตัวของผม ผมบอกอยู่เสมอว่า คือการดูแลของวงจรหมอลำนี่คือมันอยู่แบบครอบครัว อันใดที่บ่ประเจิดประเจ้อเกินไปก็บ่ได้คุยกันบ่ได้ติเตือนกัน มันบ่คือโรงงานบ่คือบริษัทที่เฮาเฮ็ดผิดพลาดจะต้องโดนปรับ ปรับเทิงทัศนคติ ปรับเทิงค่าแรงแต่นี่เฮาอยู่กันแบบระบบครอบครัวอะลุ่มอล่วย ผมก็เป็นลูกคนจนคนหนึ่ง แล้วก็บ่ได้เรียนสูง อยู่แต่กับวงหมอลำบ่ได้เป็นนักบริหารบ่ได้มีทฤษฎี มีแต่ประสบการณ์ล้วนๆ ทุกอย่างที่ดูแลกันทุกคนคือจากเส้นและจากความรู้สึกบ่ได้มีหลักการอิหยังเลย เพราะว่าเฮาอยู่กันแบบบ้านๆ แต่อยากให้ทุกคนรู้สึกแล้วก็คิดอยู่เสมอว่า คือจั่งพ่อเว้าคันเฮาไปอยู่ไสบ่ว่าสิเป็นอยู่นี่หรืออยู่ไสหรือแม้กระทั่งได้เป็นได้มีกิจการเป็นของตัวเอง ถ้าเฮาเฮ็ดงานด้วยความจริงใจตั้งใจ แล้วก็ฮักในสิ่งที่เฮ็ด ทุกคนจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่ว่าความสำเร็จของคนมันบ่คือกันบ่อยากให้เอาโตเฮาไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น อยากให้คิดว่าครบรอบ1ปีเนี่ยปิดวงเช็คคืนหลังว่าปีนี้เฮาได้อิหยังชีวิตเฮาดีขึ้นบ่อันนั้นคือที่สุดแล้ว โลกสมัยนี้มันกว้าง มันสิเฮ็ดให้เฮามีความคิดที่กว้างขึ้นเพราะเฮาเห็นหลายขึ้นคันเฮาเห็นหลายคันเฮาบ่ยับยั้งชั่งใจคันเฮาบีบตัวเองบางสิ่งบางอย่างมันอาจสิเสียไป ผมอยากให้ทุกคนอยู่ตามหลักความเป็นจริง บ่ต้องฝืนเจ้าของเอียงให้มันมากมายทุกอย่างมันมีเวลาของมันถึงเวลามันสิได้ดีเองเราบ่ต้องไปอิจฉาผู้อื่น แล้วก็ต้องให้รู้จักการอภัยโดยเฉพาะเข้ามาอยู่นำกันส่วนร่วมเนี่ยผมบอกอยู่ตลอดว่ากำลังใจที่เฮ็ดให้ผมสู้ที่สุดเลยแฟนคลับเนี่ยคืออีกเรื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญคือคนในครอบครัวของเราคือลูกน้อง แต่เฮ็ดวงมาปีแรก ผมก็รู้สึกว่า ชีวิตผม ฮัลโหลผมก็รู้สึกว่าผมเป็นคนมีบุญ เพราะว่า ผมล่ำมา20กว่าปีก็ไปอยู่โชกโชนมาพอสมควรไปล่ำทั่วทีป ก็ไปเห็นปัญหาของแต่ละหม่องที่ไปอยู่ มันก็เป็นไปได้ยากผมก็บ่ได้เป็นนักร้องดังเพลงบ่ได้ดังมาเฮ็ดวงก็ปรากฏว่า คนจ้างคนมีงานได้ลูกน้องที่ดี ได้ ผู้มา ร่วมให้มันสมบูรณ์ตั้งแต่ปีแรกมันก็เลยคือจังเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยว่าตั้งวงปีแรกเราสามารถ ยืนหยัดได้เลย ดวงดี ได้ ทีมงานที่ดีผมบ่เคยใส่คำแทนโตว่าหัวหน้าแม่นบ่ครับ ผมสิใส่คำแทนโตว่าอ้ายเพราะผมบ่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าผมคือหัวหน้าผมคือเจ้านาย ผมเอิ้นทุกคนคือน้องคือพี่คือเอื้อย อยากให้เฮาคิดตรงนี้ว่าเฮาอยู่นำกันแบบนี้อีหลีผมรู้สึกแบบนี้ โดยเฉพาะปีนี้ บ่ห่วงผม มันมีโอกาส ที่ต้องไป ซึ่งปกติแล้วซ้อมจั่งซี้ผมบ่ได้ไปไส แต่ว่าผมก็บ่ได้อยู่ซื่อๆคุยโทรศัพท์อยู่หมดมื้อ เพื่อให้ทุกอย่างมันออกมาดีเพราะเราต้องรักษา วงหมอลำเนี่ยผมเชื่อว่าตราบใดคนอีสานยังเฮ็ดบุญ เมืองไทยยังมีประเพณีอยู่เนี่ยเฮาบ่อึดงานหากเฮาเป็นหมอลำที่มีมาตรฐาน บ่จำเป็นต้องเปรี้ยงป้างก็มีงาน หมอลำคณะเฮาอีกอย่างหนึ่งคือเป็นหมอลำที่มีพี่มีน้อง ก็บ่เคยเปรี้ยงป้างแต่ไปเรื่อยๆเฮ็ดนำฮอยระเบียบวาทศิลป์เพราะหยังเพราะมันเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนเลยคือระเบียบวาทศิลป์สิ70 ปีแล้ว พอพาเฮ็ดจั่งซี้อ้ายไปอยู่นำเพิ่น อ้ายก็เฮ็ดนำเพิ่น เพราะว่าอ้ายอยากเป็นคือเพิ่นอยากให้วงเฮาอยู่ไปได้โดนๆฮอดลูกฮอดหลานคือพี่แดงแม่แดงแต่กี้มาผู้เดียวบัดนี้เอาลูกเอาหลานมามันก็ได้หากินนำกันแต่ทุกคนมันต้อง มีใจต่อกัน นะครับกับบ่มีหยังหลายก็มีแค่นี้อีหลีอยากให้ทุกคนแบบฮักกันมีหยังเว้ากันทุกคนคือคนในครอบครัวเฮาต้องเอากันไว้ก่อนเพราะว่าเฮาสิตะล่อนเดินสายได้บัดนี้ไปหากินบ้านอื่น ไปอาศัยบ้านอื่นนะครับเรื่องเหล้ากับเรื่องยาเสพติดกับเรื่องพนันมีอยู่แค่นี้ เรื่องการทำงานไข้เจ็บป่วยสุดวิสัยมาล่ามาบอกมันมีแค่นั้นเลย นะฮะก็อยากให้ทุกคนแบบมาเก็ตเพราะว่าผมถามแล้วแต่มือปฐมนิเทศว่าทุกคนมาหาเงินแม่นบ่ มาเล่นหรือว่ามาม่วนหรือว่ามาประกอบอาชีพ ทุกคนก็ตอบว่ามาประกอบอาชีพ ฉะนั้นต้องเข้าใจคำว่าอาชีพ อาชีพคือเราต้องเจอปัญหา คือเราต้องทำงาน การทำงานคือหมายถึงเราได้เคลื่อนไหวเราได้ใช้สมอง คือเราต้องเมื่อย เราต้องยอมรับในจุดนี้บ่แม่นว่าเราคิดว่าแต่เราสิได้อย่างเดียว นะคันบ่ได้สร้างผลงาน มันบ่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรอก อย่าฟ้าวเอาเรื่องดวงเรื่องปาฏิหาริย์อันนั้นเอาไว้ คือเราต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนเราเฮ็ดดีไปเราอยากมีคือผู้นั้นผู้นี้เนี่ยเราเฮ็ดซ้ำเขาไป ให้เขาคิดแบบนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนฮักกัน แล้วก็อยากให้ทุกคนมาอยู่ที่นี่หม่องนี้ให้เป็นหม่องที่ทุกคนอยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วมีกินมีใช้อยู่แล้วสามารถสร้างตนสร้างตัว ให้มีความมั่นคงในชีวิต มีคุณภาพชีวิตที่ดีทุกๆคนครับผม ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ
ขอบคุณนะบอยศิริชัยครับทุกคนหันหน้าไปทางพ่อครูแม่ครูนะครับ นั่งให้เป็นระเบียบสวยงามนั่งพับเพียบนะครับ เอาสิกราบลาพ่อครูแม่ครูนำกันนะครับ ทั้งหลังนั่งเรียบร้อยไป เรียบร้อยแล้วครับทุกท่านนะครับพนมมือกราบพร้อมกันสามครั้งกราบ ครับ ครับสำหรับพิธีไหว้ครูนะครับของคณะหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยในวันพฤหัสบดีที่ 8 กันยายน 2565 การเสร็จสิ้นสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับขอบคุณแม่ครูแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมารวมในการจัดงานของพิธีไหว้ครูในมื้อนี้นะครับก่อนที่สิแยกย้ายกันไปขอทำความเข้าใจสักจักหน่อยนะครับสำหรับเครื่องนะครับเครื่องบวงสรวงที่เราได้จัดพิธี ในมื้อนี้นะครับ